ไปไสซั้นเดะแม่ใหญ่ฝน โทรคือบ่รับ นอนก็คือสินอนคักแท้ หยัง เออ
อ๋อ ยังมาอยู่
ฮ้วย โทรหาก็บ่รับเว้ย ว่าลักหนีอีกแล้ว
โอ้ย มันห่อนอ่ะมากินเนี่ย ที่นี่บริษัทเจ้าขังไว้เนี่ย
โอ้ ขังก็ปานมันอยู่เนาะ เต้นออกคอกหลายเที่ยแล้ว
นี่ กินเป็นปะ
กินอิหยัง
อาหารเวียดนาม ให้ลูก
ไข่ลูก
อืม
ไข่พ่อบ่มีติ
แม่
อยู่ไส
มันจอด
ไข่พ่อกับไข่ลูกอันไหนแซ่บ
ไข่ลูกแซ่บกว่า อืม
เนี่ย ไข่พ่อกับไข่ลูกอันไหนเค็ม
ไข่พอ
ไข่พ่อกับไข่ลูกอันไหนเน่า
ไข่พอ
ดูดดูดไข่พ่อรึดูดไข่ลูก
อืมกินอยู่หาชวนนะบ่ยัง บ่อยากนำบ่
อยากอยู่
อืมเนาะ
เมียบ่ให้กินเนาะ
เรียนนู่นน่ะ เขาว่ากินห้ามกินเสียงดัง แต่ถ้าบ่เสียงดัง คนก็สิบ่ย้านนำ อืม นี่เคยถ่ายดู ข้างในมันจะทำไม
ลูกคนใด
จังแหละถามเจ้าเองนะเจ้าเป็นผู้ไปปล่อยเนาะ อืม แซ่บ เอาแจ่วใส่นี่แจ่วใส่ บอกเลยแซ่บที่สุดเลย อืม ก็อันนั้น อืม จ้ะ โอ้ย มามากินกัน ทายกันกันเด้อ มีอิ่มก่อน เอาแจ่วใส่อื้อหือ กินหอนหอยแครงอ่ะแจ่วนะ
บ่ได้มักไข่
มายัง
มักหอย
ไปซื้อไป อืมกรอบเลย ไข่ด้านมัน
ไข่กับคนไหนด้านกว่ากัน
คน
คือด้าน
บ่ด้านมันก็บ่ได้กินเนี่ย อืม นี่ เปลี่ยนผัก ไม่ได้กินนำมาเนาะ
นำตั่ว เมียไสผัวก็อยู่หั้นตั่ว
โทรหาข้อยบ่ทันได้หยัง โทรศัพท์ข้อยปิดไว้
อยู่คนละหม้องก็ปะกันซั้นตั่วคน
เอ้า เจ้าอยู่คนละหม้องเฮ็ดเวียกเด้ มันสิว่าปะแล้วสิวะ
ก็เฮ็ดนำกัน
โอ้
เปลี่ยนกันเฮ็ดเวียก ผู้ใดสิเริ่มก่อน ลางเที่ยก็เมียเริ่ม ลางเที่ยก็ผัวเริ่มเฮ็ดเวียก เฮ็ดก็เฮ็ดนำกันตั่ว
อืม ครับ งู งู เห็นป่ะน่ะ
อืม อืม
เรื่องหัวเจ้าน่ะ
บ่
อืม แซ่บอันมือที่สามอีก มันแบบ อ่านสิให้เห็นซะ แกะก่อนนะ
เฮ็ดลงคือขี้ไก่แท้ อืม
อืม
กินฮอดขี้ไก่
นี่ ไข่ดำไข่ดำ ยะ เดี๋ยว แกะนี่ก่อน
คะน้าแช่เย็น ไข่แช่ร้อน
แกะนี้กัน
น้ำจิ้มซีฟู้ด
จิ้มทำเอง อืม ก็ต้องแกะก่อนนะจ๊ะทุกคน
กินบ่อิ่มกับพี่ไข่หนึ่ง
ไข่เจ้า เน่าหรอก
น้องก็กินได้
เหนื่อย แล้วก็น้ำจิ้มราดนะจ๊ะทุกคน นี่เอช อืม
เอาทำยังไง ปิดคลิปแล้ว มาดู
ทำได้ปะ ยังไงปวดนะ
กินเหมือนหันน่ะ
หืม
กินก้อนใหญ่ๆนั่น
โอ้ยมันจะไปเข้าปาก มันบ่เข้าปากพี่น้องเอ้ย
คือว่าดูดตบดูดตบเลย
มันย่อยน่ะ มันชื่อว่า มันบ่เข้าเด้นะ
เขา ซ้ำกันนี่แหละไข่มัน เจ้าเคยกิน หมดไข่ยังสี่เลย
นี่ ไม่ว่ากันนะใส่มือกินมันก็แซ่บ อืม
อ่ะ ไว้ส่ำนี้ ให้ฝนมักไข่ ให้ฝนเลียไข่ ให้ฝนอมไข่